เข้าสู่รายการครับอีกช่วงหนึ่งของรายการนะครับขอบคุณมิรักญาติเพลงนะฮะที่แนะนำผลงานเพลงเพราะเข้ามานะครับนะสวัสดีจ้าพี่บ่าว ขอเพลง ไม่ใช่บ้านเราหน่อย <laughs> เอ๊ะใคร <laughs> ยังหาไม่เจอนะไม่ใช่บ้านเราขอบคุณนะครับมิรักญาติเพลงนะฮะทาง Facebook Live ที่ผมมองเห็นในขณะนี้นะฮะมีพี่สุนทรีสมวัติจากตลาดภู นะครับเข้ามาเป็นคนแรกๆเลยนะครับผมน้องเดือนขาวเดือนแก้วนะแสงขาว <laughs> ใช่เป็นเดือนขาวใช่แล้วเดือนแก้วแสงขาวนะฮะจากพังงาน้องอภรนะฮะน้องอภรเกิดเกต นะครับบอกยังไม่ปิดร้านเลย <laughs> จากคลองใหม่ นะ น้องก้อยช่าง น้องก้อยวรพรนะฮะนะ ตังกาชูนะจากมหาชัยขอบคุณมากนะฮะที่ติดตามรายการของทางสถานี แต่ก็ขอเพลงพี่ภาคภูมิมาแล้วล่ะนะฮะจูบมัดจำ นะฮะแล้วก็พี่ช้างนะฮะจากตลาดภู นะครับนะกรุงเทพมหานครดร.มองนงเยาจากกรุงเทพมหานคร นะเข้ามาในช่วงนี้ของรายการด้วยนะที่ผมมองเห็นในขณะนี้นะครับนะสำหรับคนที่ผมมองไม่เห็นก็ต้องขออภัย <laughs> ไว้ณโอกาสนี้ด้วย นะครับถือว่าทุกท่านนะครับให้กำลังแรงใจกำลังศรัทธาให้กับคลื่นคลองใหม่สัมภาระนิโอทุกช่วงรายการ ที่เราอากาศทุกช่วงดีเจนะครับนะขอบคุณทุกท่านด้วย นะวันนี้พี่สุนทรีนะฮะไปเที่ยวที่ไหนบ้างเนี่ยฮะไปทำบุญที่ไหนบ้าง นะครับนะ ถือว่าเป็นมิตรรักแฟนประจำ ของรายการนะครับ เขาบอกว่าอานิสงส์แห่งการสวดมนต์แห่งการฟังธรรมเนี่ยฮะเป็นอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่นะบางคนบอกว่าฟังธรรมเฉยๆไม่ได้บุญกุศลอะไร <laughs> คนจะได้บุญกุศลต้องบริจาคทานเท่านั้น นะไม่ใช่นะฮะ นะการฟังธรรมเนี่ยฮะการฟังธรรมการ รับทราบว่าธรรมะของพุทธเจ้าเป็นยังไงและเอามาพิจารณานะครับและสามารถถ่ายทอดได้ นะครับหมายความว่าคือสามารถสอนคนอื่นได้นี่ นะ เราก็ได้บุญกุศลด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะเผลอนะเวลาเรา นะอยากจะหลุดพ้นนี่เราทำสมาธิเราเข้าใจธรรมะมากขึ้นนี่นะฮะ นะจิตมันสงบ จิตมันสงบมากกว่าคนที่ไม่เข้าใจธรรมะ นะครับนะเพราะว่าการเข้าใจธรรมะเนี่ยมันเข้าใจตัวเองด้วยนะฮะตัวเองนะไม่มีอัตตาในตัวเองนะครับนะถ้ามีอัตตาในตัวเองบางทีมันก็ทำให้ตัวเองเนี่ย นะไม่สงบจิตไม่สงบนะครับเพราะว่ากิเลสมันพลุ่งพล่านอยู่ตลอดเวลา <laughs> นะการระงับจิตนะฮะการระงับจิตเนี่ยนะฮะก็คือ การที่เราสามารถที่จะดับกิเลสได้นะในระดับหนึ่งนะแต่ให้ดับได้จริงๆเนี่ยมันก็ต้อง มีการปฏิบัติอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นการสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยฮะ นะ ก็ถือว่าได้บุญกุศลด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่าง พระเจ้าบอกว่าการ ฟังธรรมะเนี่ยนะก็สามารถบรรลุพระอรหันต์ได้มีอยู่5อย่างนะครับ1ฟังธรรม2แสดงธรรม3สาธยายธรรมนะฮะก็คือการสวดมนต์นั่นเอง นะ4ก็คือการตึกตองธรรมเพ่งธรรม นะครับ5ก็คือการวิปัสสนาญาณ นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหลัก อย่างหนึ่งนะฮะของ นะการที่จะทำให้เรามีความสุขได้นะทุกคนเกิดมาเนี่ยอยากจะมีความสุขเท่านั้นแหละ นะจะสุขแบบไหนท่านเอง นะครับก็หาวิธีการ นะให้สุขมากยิ่งขึ้นบางทีก็เราก็นั่งฟังเพลงเนี่ยบางทีก็มีความสุขนะ <laughs> นะนั่งฟังเพลงแล้วก็ นะไม่คิดอะไรมากปล่อยอารมณ์ไปตามเพลง นะก็นี่ก็ถือว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งของตัวเราเองนะครับ ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนในการของทางสถานีนะครับโดยเฉพาะท่านวิสูตรธรรมวิพลนะประธานกตรของสภ.สัมพราน ท่านนายกจิรวัฒน์สะสมทรัพย์นะครับนะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐม ท่านสจ.ฐานิสจ.ทวีปนะฮะกินถนอมนะฮะสจ.อำเภอสัมพรานเขต1นายกบุญสมจรดลนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสัมพราน นายกสมชายผู้ทองนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ นายกอเนกน้อยพิทักษ์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหม่ นะครับที่ให้การสนับสนุนข่าวต้นชั่วโมง ของทางสถานีนะครับต้องขอขอบคุณ ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับนะแต่ถึงอย่างไรก็ตาม ก็อย่าลืมพอสัมพรานกุดขานะครับรถยนต์คุณภาพเกรด A นะครับนะมีให้เลือกมากกว่า250คัน มี2สาขาสาขาตรงข้ามโลตัสสัมพรานและข้างๆโลตัสสัมพรานนะครับอีกประมาณ20ปีนะฮะนะรถ เมืองไทยจะเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้านะ <laughs> รถน้ำมันจะมีน้อยลง นะครับนะช่วงนี้ยังซื้อได้นะรถน้ำมันยังซื้อได้ ส่วนคนที่ตั้งใจจะซื้อรถไฟฟ้านี่ต้องรออีกสัก 10-20 ปีนะ <laughs> เพราะว่าซื้อตอนช่วงนี้ก็มีขายเหมือนกันแต่ว่าราคามันแพง นะครับผมว่าประมาณ20กว่าปีเนี่ยราคาจะถูก เพราะมีหลายประเทศนะฮะ พยายามที่จะ ประดิษฐ์รถไฟฟ้าอย่างประเทศจีนเนี่ยนะฮะประเทศจีนก็เริ่มประกาศออกแล้วนะฮะว่า นะรถน้ำมันเนี่ยมัน เราต้องไปขึ้นตรงกับโอเปกอยู่ตลอดเวลาโอเปกสามารถกำหนดราคาได้ นะครับถ้ารถไฟฟ้าเราไปชาร์จอย่างเดียว <laughs> นะเราไม่ต้องไป รอว่าโอเปกมันจะขึ้นราคาน้ำมันนะหรือจะ ราคามากราคาน้อยนะฮะนะชาร์จอย่างเดียวมีรถต่อไปจะมี ต่อไปประมาณ 10-20 ปีข้างหน้าเนี่ยฮะ นะจะไม่มีปั๊มน้ำมันนะฮะจะมีปั๊มแกะปั๊มชาร์จนะชาร์จไฟฟ้า นะฮะ นะ หมายความว่าคือรถแต่ละเครื่องแต่ละเครื่องก็จะมี นะตัวชาร์จไฟ นะครับชาร์จให้เต็มเหมือนกับโทรศัพท์เนี่ย <laughs> ถึงจะวิ่งได้นะโทรศัพท์นี่ถ้าไม่ชาร์จไม่เต็มก็ดูไม่ได้นะฮะจะใช้ไฟฟ้าระบบไฟฟ้าก็จะมีเป็น นะเป็นที่ สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ หวัดดีคุณนันทาตังกะชูไม่ใช่ <laughs> นันทาสร้อยสุวรรณโอ้โหจะตังกะชูใช่แล้ว นะนันทาสร้อยสุวรรณนะครับสายสวยจากคลองใหม่อยากฟังเพลงไหนชอบเพลงอะไร นะครับบอกมาได้เลย นะครับน้องปอหรือเปล่าเนี่ยน้องปอ คุณอ้อยซิมเจริญนะฮะจาก วัดเทียนดัดนะครับขอบคุณมากนะฮะที่ติดตามรายการของทางสถานี ฟังอีก4บทเพลงดีกว่านะครับมอบให้กับญาติเพลงได้ฟังในช่วงที่2ของรายการนะครับนะแนะนำเพลงเข้ามาได้นะครับ รักแล้วไม่ลืมนะฮะจากป้าเนียนคุณป้าสบายดีนะคุณป้านะ ในฝันนะครับป้ามวยวิลเลจป้ามวยวิลเลจนะครับนะแล้วก็ มอบเพลงเพราะๆให้กับพี่สุนทรีสมวัฒน์จากตลาดภู นะครับเทพีเชียงใหม่ พี่ช้างนะฮะหยาดลุงนะครับ นะมอบเป็นความสุขด้านเสียงเพลง ในช่วงนี้ของรายการเชิญรับฟังเพลงครับ